เด็กๆคะวันนี้เราจะมา เล่นเกมนิดๆหน่อยๆกันนะคะคุณครูจะ โชว์ภาพเด็กๆเห็นภาพของคุณครูใช่ไหมคะ เห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เยี่ยมมาก
เห็นค่ะเห็นครับ
คุณครู
เห็นค่ะ
จะ
ครับ
ถามว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆเห็นภาพไหม ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ขอเลือกคนตอบแล้วกันไม่ยอมตอบเนาะ เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูอยู่นะโอเคนะ ไหนขอวรางรัตน์วรางรัตน์อยู่ไหนวรางรัตน์อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่ค่ะ
ไหนบอกคุณครูซิ ภาพนี้คือภาพอะไรคะรู้จักไหมเนี่ยต้นอะไร
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักเลยแล้วมีใครรู้ไหมคะ ไหนช่วยเพื่อนหน่อย คืออะไร ยังไม่เฉลยนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวคะแนนเนี้ย เดี๋ยวครูขอเก็บ
แมงลักค่ะ
เยี่ยมมาก ภาพนี้คือภาพแมงลักใครตอบเอ่ยเมื่อกี้ เสียงใครเอ่ย
แอมค่ะ
เยี่ยมมากเลย เก่งมากเลยแมงลักนะคะ ไปต่อภาพที่สองกัน และ ภาพอะไรเอ่ย ให้เวลานับ5ดีกว่าเนาะเดี๋ยวนับ
โหระพาครับ
อะไรนะอะไรนะ
โหระพาครับ
เยี่ยมมากเสียงใครตอบเลยเมื่อกี้โหระพา เสียงใครเสียงมหาเทพเหรอ
ครับ
เก็บแต้มไปก่อนนะ ไปต่อภาพที่สาม ภาพอะไรเอ่ย แหมบางคนชอบนะเนี่ยพอเวลาเอามาทำอาหารเนี่ย
กะเพราครับ
เยี่ยมรู้สึกว่ามหาจะชอบนะเนี่ย มีแต้มนะจ๊ะมีแต้มนะจ๊ะ ต่อไป ไม่เปลี่ยนภาพนี้ นับ5เนาะ จะได้คะแนนไหมเนาะหรือว่าคะแนนจะเป็นของคุณครู นับ1โอ้ยสงสัยจะเป็นของคุณครูแน่นอนเลยนับ2นับ3เดามาเดามาเดามาเร็วเร็วเร็ว นับ4เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเป็นของคุณครูแล้ว เย่นับ5คะแนนนี้เป็นของคุณครู ต้นนี้เรียกว่าต้นหญ้าหนวดแมวนะคะเด็กๆสังเกตไหมเนี่ย เกสรมันเนี่ยคล้ายกับหนวดแมวเขาก็เลยตั้งชื่อว่า เจ้าหญ้าหนวดแมวเดี๋ยวเราค่อยมารู้จักเขาอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวตอนนี้ดูภาพดูหน้าตาเขาไปก่อนอ่ะภาพต่อไป ช้าจังเลยไม่ทันใจเลยอุ้ย อะไรเนี่ยอะไร มาแล้ว
ขิง
มันค่ะ
ขิงค่ะ
ไม่ถูก
ค่ะ
ขมิ้น มีดครับ
ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นค่ะ
ใครตอบขมิ้นบ้างเอ่ยเมื่อกี้ ใครบ้างระบุชื่อมา อย่ายกมือเฉยๆคุณบอกบางทีคุณมองไม่เห็น
มหาเทพครับ
นะคะ ใครนะ
แอมค่ะ
แอมด้วยเหรอโอเค ดูดีๆนะบางทีมัน หน้าตามันคล้ายกันนะคะ อะไรเร็วๆ ง่ายมาก
อ่า ครับ
เยี่ยม มีหนึ่งเสียงแล้วเอามาอีกใครจะยืนยันว่าเป็น
ขาค่ะ ขา
ค่ะครับ
เยี่ยมภาพนี้ภาพขานะคะขาใครตอบขาบ้างระบุตัวตนมาเมื่อกี้ อย่ายกมือ
มหาเทพครับ
โอเคมาหา
แอมค่ะ
นาวิทย์ครับ
กัน
พิมพ์ชมัย
เนี่ยพิมพ์
วรการ
วรการค่ะ อ๋อแสดงว่าขาเนี่ยเด็กๆรู้จักเยอะ นะตั้งแต่ที่เปิดมาเนี่ยขามีคนรู้จักเยอะที่สุด นะไปดูอันต่อไปซิมันคืออะไร ไหนยัง
ค่ะ
อะไรนะ
ถึงค่ะ
หญิงครับ
หญิงครับ
ขิงค่ะ
ขิงค่ะ
ขิงมีใครบ้างขิงขิงขิง มีปันมีพิมพ์ชมา มีใครอีก
มหาเทพครับ
โอเค
นภสรค่ะ
มีแม่
วรางรัตน์ค่ะ
เนื้อแรงรักด้วย โอเค ขิงก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่เด็กๆรู้จักกันเยอะเลยนะคุณตากัน ไปดูภาพต่อไปสิ
กระชายค่ะ
เยี่ยมมากเลย เสียงชัดเจนมากเลย ศิรพศรใช่ไหมคะ เคยช่วยคุณแม่ทำกับข้าวเหรอคะ คุณหน้าคุณตาไหม คนอื่นๆล่ะเคยเห็นไหมนี่คือหน้าตากระชาย
เคยค่ะ เคยค่ะ
ส้มครับ
ส้ม
ต้มค่ะ
ค่ะ
ถามว่ารู้จัก เอ้ยไม่ถามว่า
ส้ม
แต่จะถามว่ามีใครไม่รู้จักภาพนี้ไหม
ชามะนาวมา
ใครไม่รู้จัก
ชามะนาวมา เอาชามะนาว
คิดว่ารู้จักทุกคนนะคะภาพนี้นะ ว่าก็ชอบเนาะชอบกิน
ชามะ
พอภาพขึ้นมาปุ๊บเด็กๆจะต้องตอบภาพได้เลย อะไร
มะนาวค่ะ
ครับ
มะนาว
มะนาว
ทุกคน
มะนาวค่ะ
เป็นไง
มะนาว
มะนาว
น้ำลายไหลเลย ได้พริกเกลือไปสุดยอดเลย
มะกรูดค่ะ
มะกรูดครับ
มานี่ได้แต้มทุกคนเลยเนี่ย ที่
ส้มโอครับ
ส้มโอค่ะ
ส้มโอ
ครับค่ะ
นั่นเอง
ดูตั้งนาน ส้มโอ
ไม่ค่อย ลูกมันจะใหญ่กว่า มะนาว แต่จะเล็กกว่าส้มโอ รสเปรี้ยวจี๊ดเลย
มะนาวครับ
มะนาวอีก อะไร
ไม่รู้
ใหญ่กว่ามะนาวเล็กกว่ามะนาวแต่เล็กกว่าส้มโอ นี่ชอบแล้ว เป็นของครูแล้วล่ะ นับหนึ่ง
<laughs>
เป็นของครูนะคะขอเฉลย
บักกอก
มะม่วง เด็กๆหลายคน ไม่ใช่หลายคนเลยแหละที่ รู้จักมะม่วงนะคะ
สงสาร
บทนี้เราจะได้รู้จักกับมะม่วงกันนะคะเราจะได้รู้ว่ามะม่วงคืออะไร นะ